ทุกครั้งที่เราไปซื้อของในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้ออาหารเนี่ย เรามักจะเลือกสิ่งที่ราคาถูกที่สุดเสมอ เราเอาราคา เป็นหลักในการตัดสินใจว่าอะไรราคาถูก หลายๆครั้ง เราก็จะบ่น ว่า ทำไม อาหารออร์แกนิกหรืออาหารที่ปลูกโดยไม่ใช้เคมีปลูกด้วยความเอาใจใส่ ปลูกด้วยความ เป็นห่วงกังวลเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจึงราคาแพง แต่ทุกครั้ง ที่เราซื้อของเล่น เรามักจะเลือกซื้อของที่ราคาแพงที่สุดเสมอ ถ้าจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งเนี่ย เราก็จะเลือก ที่แพงที่สุดที่เราจะสามารถซื้อได้ ถ้าเราจะซื้อรถสักคันหนึ่ง เราก็อยากได้คันที่ราคาแพงที่สุดเสมอ ทั้งๆที่ของเล่นไม่ใช่อาหาร ของเล่น ไม่ได้ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ทำไม เราจึงไม่อยากจะซื้อ ของที่ดีต่อสุขภาพ ในราคาที่แพงกว่าของที่ไม่ดีเฉยๆ คิดดูสิซื้อ ข้าวหนึ่งกิโล ข้าวออร์แกนิกเนี่ย ห้าสิบบาท แล้วบ่นว่ามันแพงมาก ในขณะที่ข้าวเคมี กิโลละยี่สิบกว่าบาท สามสิบบาท แต่เวลาเรา ซื้อ โทรศัพท์มือถือ สามหมื่น สี่หมื่น บาทเราไม่เคยบ่นเลย แล้วใช้ไปสักพักเราก็เปลี่ยนเครื่องใหม่อีก ที่แพงกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่ เป็นความซับซ้อน ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้คิด ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา การซื้ออาหารราคาถูก เรารู้สึกภาคภูมิใจว่าเราได้ซื้อของถูก แต่จริงๆแล้วทุกอย่าง มัน มีราคาที่แท้จริง แต่ราคาที่แท้จริงถูกซ่อนเร้นไว้ เบื้องหลัง ของระบบที่ซับซ้อน เราซื้อไก่ น่องหนึ่ง ยี่สิบบาท ทอดแล้วพร้อมกินเนี่ย น่องละยี่สิบบาทน่องละสิบกว่าบาทก็มีบางที ทำไมเราซื้อได้ถูกขนาดนั้น ซึ่งราคาจริงๆของมัน ไม่ได้ถูกแบบนั้น แต่เราก็ไม่อยากจะ สืบค้นเราไม่อยากจะคิดเราไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะรู้ว่าราคาที่แท้จริงมันคืออะไรก็เลยไม่ค่อยมีคนพูดเรื่องราคาที่แท้จริงของอาหาร เราอยากจะรู้แค่ว่าอะไรราคาถูกที่สุด ฉะนั้นการสืบค้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมันให้ทำให้เรารู้ที่มาของอาหารมันทำให้รู้ว่าเรากำลังกินอะไร เราซื้อถูกมากแต่เราได้อะไรในนั้น มันมีสารอาหารพอไหมมันปลอดภัยพอไหม นี่คือสิ่งที่เราไม่ตั้งคำถาม ฉะนั้นเวลาเรา ซื้อของซื้อไก่ราคาถูกหมูราคาถูกไข่ราคาถูกเนี่ย เราควรจะรู้ว่าเบื้องหลังของมันไม่ได้ถูกนะ เบื้องหลังของมันเนี่ยต้นทุนที่แท้จริงของมันนี่แพงมาก แพงกว่าการซื้อไก่ออร์แกนิก ไก่ธรรมดาเนี่ยอาจจะกิโลหนึ่ง ไม่เท่าไหร่ อาจจะร้อย หรือไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปบางทีแต่ไก่ออร์แกนิกเนี่ยทำไมร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสองร้อย ทำไมแพงขนาดนั้น เรารู้สึกว่ามันแพง แต่ว่าไก่ เคมีเนี่ย ต้นทุนมันแพงมากทีเดียวเพราะ มัน คือระบบที่สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนจำนวนมาก ไปปลูกข้าวโพด ราคาถูก และก็ขน ไปโรงงานทำเป็นอาหารแล้วก็ขนจากโรงงานไปฟาร์มแล้วก็ทำสร้างระบบให้คนทำฟาร์ม ด้วยทุนของตัวเอง ลงทุนสูง และก็เลี้ยงไก่เยอะๆซื้ออาหารแพงๆมาเลี้ยงมัน และก็ ไก่อยู่รวมกันเยอะๆกินอาหารแย่ๆเพราะไก่ จะต้อง โตเร็วผลผลิตสูง ดังนั้นในอาหารไก่จึงเต็มไปด้วยฮอร์โมนเพื่อให้มันโตเร็วและผลผลิตสูงดังนั้นไก่จึงเจ็บป่วยแต่มันจะตายไม่ได้ เพราะว่าไก่ไม่ใช่ไก่ ไก่คือโรงงานผลิตอาหาร ฉะนั้นไก่จะตายไม่ได้เวลามันป่วยไก่หมูมันจะตายไม่ได้เวลาป่วยก็ต้องรีบอัดยาปฏิชีวนะเข้าไป ทำให้มัน ไม่ตายรออีก ห้าหก วันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อที่จะได้ส่งเข้าโรงเชือด ไม่ตายแต่ป่วยเพื่อเอาไปส่งเข้าโรงเชือด ดังนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนกว่าจะมาเป็นไก่ชิ้นหนึ่งเนี่ย ต้นทุนมันมหาศาลมาก ต้นทุนมันแพงมากถ้าคิดเป็นเงินจริงๆเนี่ยไก่ตัวหนึ่งจะต้องแพงกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ไก่ตัวเดียวเนี่ย แต่ทำไมเราซื้อได้กิโลหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท นั่นก็เพราะว่ามันมีชาวบ้านเป็นคนแบกรับต้นทุนแทนเรา ชาวบ้านตาดำๆเนี่ย แบกรับต้นทุนแทนเรา เขาต้องทำงานอยู่กับไก่ ด้วย ไม่ได้คิดถึงค่าแรงของตัวเองอยู่กับเคมีอยู่กับฮอร์โมนอยู่กับขี้ไก่อยู่กับฝุ่น และเขาก็เป็นโรคเจ็บป่วย คนเหล่านี้ต้องรักษาตัวเอง ด้วยเงินของตัวเองนั่นคือต้นทุนของไก่ตัวนี้แต่ว่าชาวบ้านเป็นคนจ่าย คนไปปลูกข้าวโพดโดนป่าไม้จับเพราะไปถางป่า คนเหล่านี้ก็ต้องไปสู้คดีด้วยเงินของตัวเอง และคนเหล่านี้ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าแมลงขาเปื่อยขา ติดเชื้อก็ต้องตัดขาตัดแขน ก็ต้องใช้เงินของตัวเองเขาทำงานไม่ได้เขาก็ต้องหาทางดิ้นรนอยู่รอดด้วยตัวเอง เขาตายจากโรคมะเร็งที่เกิดจากสารพิษ ใครดูแลลูกเขาหลานเขา นี่คือคนที่แบกรับต้นทุนที่แท้จริงของอาหารให้เราในวันนี้ ซึ่งมันต่างจากอาชีพอื่น คนอื่นไปทำงานในบริษัทในโรงงานในธุรกิจต่างๆเขามีประกันให้เขามีค่ารักษาพยาบาลมีสวัสดิการให้ ได้รับการดูแลอย่างดีได้เงินเยอะ เพราะ เขาไม่ได้ซ่อนเร้นต้นทุนที่แท้จริงตรงนั้น แต่ระบบการผลิตอาหารของเราเราเอาระบบ ที่ซับซ้อนมาปิดบังไม่อยากให้คนรู้ต้นทุนที่แท้จริงของมัน เวลาเราซื้อ ของถูกๆเราก็ตื่นเต้นดีใจ แต่มันมีค่าใช้จ่าย มันมีต้นทุนที่เราจะต้องจ่าย ฉะนั้นวันนี้การที่เราซื้อของถูกเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือเราต้องจ่ายโดยไม่รู้ตัวเราทำให้การจ่ายของเราเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงกับไก่กับหมูกับไข่กับผักกับข้าวมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเราจึงรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกัน อย่างชาวบ้าน ที่ ทำงานหนัก กินอาหารราคาถูก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเจ็บป่วยเพราะอาหารที่เรากินเต็มไปด้วยเคมีฮอร์โมนและยาปฏิชีวนะ เราเป็นมะเร็งเราเป็นเบาหวานเราเป็นโรคความดันเป็น นั่นเป็นนี่ตัด นั่นตัดนี่ นั่นคือผลกระทบ นั่นคือต้นทุนที่เราจะต้องจ่ายแต่เราไม่รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกัน และวันนี้หมอกควัน โรค ระบาด เป็นโรคปอดกันเต็มประเทศเลยวันนี้ นี่คือต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพราะเราต้องการกินอาหารราคาถูก การถางป่าทำให้โลกร้อนขึ้นฝนแล้งน้ำท่วมแผ่นดินถล่มบางคนก็สูญเสียบ้านสูญเสียชีวิตสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนี่คือต้นทุนทั้งหมด ที่เราจ่ายเพื่อ อาหารราคาถูกในวันนี้ เราสร้างระบบที่ซับซ้อนขึ้นมาทำให้เราไม่เห็นความเชื่อมโยง เราสร้างขึ้นมาเพื่อซ่อนราคาที่แท้จริงของอาหารราคาถูกในวันนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันดีนะรัฐบาลดีนะทำให้ไข่ราคาถูกทำให้ไก่ราคาถูกทำให้หมูราคาถูก แต่ผลกระทบที่จะเจ็บป่วยขึ้นมาเกิดคนเป็นโรคปอดขึ้นมาเพราะหายใจเอาแต่ควัน ฝนแล้งน้ำท่วมแผ่นดินถล่ม เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกัน เขาก็เอาถุงยางชีพมาแจกเราปลอบประโลมใจเรา เท่านั้นเอง ฉะนั้น การซื้ออาหารอินทรีย์วันนี้ ข้าวเคมีอาจจะกิโลละยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาท แต่ข้าวอินทรีย์กิโลละห้าสิบบาท มันต่างกันนิดนึง แต่เราก็บ่นว่ามันแพงมาก แต่ข้าวอินทรีย์เนี่ย มันรวมถึง ต้นทุนที่แท้จริงอยู่ในนั้นเป็นส่วนมากแม้ว่าจะไม่ทั้งหมดแต่มันก็พยายามที่จะรวมต้นทุนที่แท้จริง อยู่ในข้าวอินทรีย์หรืออาหารอินทรีย์เนี่ย ดังนั้นราคามันจึงแพงขึ้น ฉะนั้น การกินผักอินทรีย์ข้าวอินทรีย์อาหารอินทรีย์เนี่ย มันจึงเป็นการจ่ายต้นทุนที่แท้จริงวันนี้ จ่าย แทนที่เราจะเอาไปจ่าย เป็นราคาซ่อนเร้นอย่างจ่ายค่าหมอจ่ายค่ายาจ่ายค่าโรคปอดจ่ายค่า แผ่นดินถล่มจ่ายค่าฝนแล้งค่าน้ำท่วมจ่ายค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลายเนี่ย เราไม่ไปจ่ายตอนนั้นเพราะมันแพงกว่าเราจ่ายตอนนี้เลย กิโลละห้าสิบบาท ข้าวอินทรีย์ กินแล้ว มันทำให้ดินดีขึ้นน้ำดีขึ้นป่าเพิ่มขึ้น สุขภาพดีขึ้น เพราะ เราได้จ่ายต้นทุนที่แท้จริงของมัน ฉะนั้น การมาคิดถึงเรื่องต้นทุนที่แท้จริงของอาหารมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องคิดถึงวันนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะมองหาเฉพาะของที่ถูกเท่านั้น ถูก แต่เราต้องจ่ายเยอะมากจนประเมินค่าไม่ได้ในภายหลังเนี่ย กับจ่ายแพงนิดหน่อยในวันเนี้ย แต่ ทุกอย่างมันดีขึ้น ผมว่ามันคุ้มนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามาช่วยกัน กิน พืชผักที่ปลูกขึ้นมาด้วยความเอาใจใส่ ต่อ ผักต่ออาหารต่อสิ่งแวดล้อมต่อผู้คนเนี่ย โดยไม่ใช้เคมี ไม่ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อาหารเข้าไปในอาหารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น แม้ว่ามันจะแพงกว่านิดหน่อยในวันนี้แต่ถ้าเราช่วยกันกินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคนก็จะปลูกมากขึ้นผลิตมากขึ้นและราคามันจะลดลงลดลงลดลง การที่เรากินมากขึ้นถ้าเราหันมากินอาหารที่ ไม่มีเคมีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย กินอาหารที่ชาวบ้านที่ปลูกอย่างหลากหลายมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ค่าบริหารจัดการค่าขนส่งค่า ใช้จ่ายทางธุรกิจที่ซับซ้อนทั้งหลายเนี่ยมันลดลง และราคามันจะถูกลงได้อย่างง่ายดาย วันนี้เราซื้อข้าวเคมีราคาถูกได้เพราะว่าเขาขนข้าวเคมีเข้ามาในตลาดเนี่ยโดยใช้รถพ่วง ทีละหลายสิบตัน จ่ายค่าน้ำมันถูกลงค่าขนส่งค่าคนขับถูกลงค่าคนขับเท่าเดิม ค่าอะไรต่างๆเท่าเดิมแต่เขาขนได้มากกว่าเขาก็เลยขายได้ถูกกว่า แต่ผลิตภัณฑ์อินทรีย์เนี่ยขายขนเข้ามาได้ทีละเล็กทีละน้อยทีละ ปิกอัพ หรือบางทีต้องส่งทางออนไลน์ส่งทาง ไอ้บริษัทขนส่งซึ่งมันแพงมากถ้าเทียบกับการส่งโดยใช้รถพ่วง อันเนี้ยถ้าเรากินมากขึ้นเราก็จะสนขนส่งโดยระบบรถพ่วงเหมือนเขาราคามันจะลดลงฮวบฮาบเลย ฉะนั้น การยอมจ่าย เพื่อ จ่ายต้นทุนที่แท้จริงของมันด้วยในวันนี้ มันจะทำให้ต้นทุนมันถูกลงในอนาคต ฉะนั้นการกินอาหารที่ดี มันมีประโยชน์ และก็สร้างผลกระทบที่ดีต่อชีวิตเราสุขภาพเราและสิ่งแวดล้อมของเรา แต่ถ้าเราเลือกเอาราคาถูกอย่างเดียวเนี่ยเราต้องยอมรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เราต้องยอมรับฝนแล้งเราต้องยอมรับน้ำท่วมเราต้องยอมรับความไม่เป็นธรรมในสังคม ยอมรับการผูกขาดยอมรับการเอาเปรียบ เราต้องยอมรับความรุนแรงต่างๆที่จะเกิดขึ้น นั่นคือ ต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้ที่เราจะต้องจ่าย เพียงแค่เพราะว่าเราอยากได้ของถูกเท่านั้นเอง ฉะนั้นถ้า อดทน กัดฟัน จ่ายแพงนิดหน่อยในวันนี้ ช่วยกันจ่ายถ้าเราจ่ายเร็วขึ้นราคามันก็จะถูกลงเร็วขึ้น นี่คือทางออกของปัญหาแทบทุกปัญหาเลยในวันนี้ ทุกคำข้าวทุกอาหารทุกคำที่เราป้อนเข้าปาก สามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ สามารถแก้ปัญหาต่างๆในโลกใบนี้ได้โดยไม่ต้อง รอ นักกู้ยืมเงินที่เราเรียกว่านักการเมือง มากู้ยืมเงินมาละลายให้เราอย่างที่ทำในตอนนี้ เราสามารถแก้ปัญหาของเราเองได้โดยการหันกลับมากินอาหารที่ไม่มีเคมีอาหารที่ปลอดภัยมากขึ้นมากินให้หลากหลายมากขึ้นแม้มันจะแพงนิดหน่อยแต่นั่นคือต้นทุน ที่ถูกมาก ในการจ่ายเพื่อ สุขภาพจ่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมจ่ายเพื่อความเป็นธรรมในสังคม อย่าลังเลครับ ช่วยกันกินอาหารอินทรีย์อาหารที่ไม่มีเคมีอาหารที่ถูกปลูกมาอย่าง เอาใจใส่ต่อคนและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นโลกเราจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อย่ารอ นักการเมืองหรือนักกู้เงินทั้งหลายมาบริหารบ้านเมืองให้เรา อย่ารอว่าคนนั้นคนนี้จะมาช่วยเรา ทำวันนี้ครับ และเราจะ เจอทางออกเร็วขึ้นเราจะแก้ไขปัญหาโลกนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ